ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ในเดือนสิงหาคม ดวงชะตาโดยภาพรวมของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ในเดือนสิงหาคมนั้นต้องบอกว่า การงานของชาววันอาทิตย์ในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะต้องเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวเรื่องของการงานพอสมควร คุณอาจจะต้องมีภาระเกี่ยวกับลูกน้องบริวารหรือลูกน้องบริวารของคุณนั้นอาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณในเรื่องของหน้าที่การงาน ช่วงนี้คุณอาจจะมีโครงการใหม่ๆที่คุณได้ริเริ่มหรือลงมือกระทำซึ่งอยากให้คุณนั้นระมัดระวังหรือดำเนินการให้อย่างถูกต้องหรือดำเนินการอย่างเป็นขั้นเป็นตอนไม่ฉะนั้นแล้วคุณมีโอกาสที่จะเสียหายหรือมีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงสูงในการที่จะไม่ประสบความสำเร็จก็อาจเป็นไปได้ ช่วงนี้การเงินการลงทุนของคุณนั้นค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงอาจจะเป็นเพราะในช่วงนี้การลงทุนของคุณนั้นอาจจะลงทุนหลายอย่างหรือคิดในเรื่องของการหมุนเงินทำให้คุณนั้นในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงในเรื่องของการหมุนเงินในช่วงนี้พอสมควรช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหากับญาติมิตรพี่น้องจากเรื่องไม่เป็นเรื่องซึ่งอาจจะทำให้เกิดเป็นปัญหาใหญ่ได้สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของบุตรหลานบริวารที่อาจจะสร้างปัญหาให้คุณจะต้องรับผิดชอบหรือมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งไม่ว่ากับคู่ครองที่อาจจะมีความเข้าใจกันผิดหรือมองกันคนละมุมซึ่งอาจจะทำให้มีปากมีเสียงกันได้บ้างเล็กน้อย ช่วงนี้การงานและอาชีพของคุณนั้นคุณจะมีช่องทางใหม่ๆเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานการงานของคุณจะมีผู้แนะนำแต่คุณก็จะต้องลงมืออย่างเหน็ดเหนื่อยและต้องใช้กำลังกายกำลังใจในการทำงานค่อนข้างสูงอาจจะต้องรับผิดชอบเองในหลายๆอย่างแต่เชื่อได้ว่าคุณจะสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการงานและประสบความสำเร็จในช่วงนี้ได้อย่างสูงเลยทีเดียว ทางด้านการเงินในช่วงนี้คุณอาจจะค่อนข้างมืดแปดด้านหรือบางคนอาจจะค่อนข้างที่จะมองไม่ออกว่าจะหมุนเงินไปในทิศทางไหนเพราะมีคนจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณค่อนข้างมากหรืออาจจะมีคนมาสร้างภาระหรือปัญหาให้กับคุณโดยที่คุณจะต้องรับผิดชอบคุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการค้ำประกันใครหรือการหยิบยืมเงินซึ่งคุณอาจจะไม่ได้คืนก็อาจเป็นไปได้ในช่วงนี้ ช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการตัดสินใจที่อาจจะไม่ค่อยเด็ดขาดอาจจะมีความระแวดระวังหรือความรอบคอบไม่ค่อยเพียงพอก็อยากจะให้คุณระมัดระวังในเรื่องของความรอบคอบในเรื่องเกี่ยวกับการใช้เงินซึ่งอาจจะทำให้ถ้าคุณไม่รอบคอบพอการเงินของคุณนั้นก็อาจจะสะดุดหรือหมุนแล้วมีปัญหาก็อาจเป็นไปได้ ทางด้านของความรักความรักของคุณในช่วงนี้ของคนที่เกิดในวันอาทิตย์คุณค่อนข้างที่จะมีทัศนคติหรือความคิดที่ค่อนข้างจะขัดแย้งกับคู่ครองของคุณหากใครที่ยังโสดอยู่ก็อาจจะได้พบเจอกับคนต่างชาติต่างภาษาก็อาจเป็นไปได้ แต่จะถูกใจคุณหรือไม่นั้นก็อาจจะยังต้องใช้เวลาในการคบหาดูใจกันพอสมควร ช่วงนี้คนที่มีคู่ก็ขอให้ค่อยๆใช้อารมณ์ให้น้อยลงพยายามใช้เหตุผลให้มากขึ้นเพราะไม่อย่างนั้นแล้วด้วยทัศนคติที่ไม่ค่อยจะตรงกันอาจจะทำให้คุณนั้นมีปัญหากับคู่ครองของคุณได้ซึ่งอาจจะทำให้ความรักความเข้าใจนั้นสั่นคลอนก็อาจเป็นไปได้ช่วงนี้อาจจะต้องปรึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวเรื่องของการดำรงชีวิตหรือแนะแนวทางให้กับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างดีดังนั้นในเดือนสิงหาคมนี้โดยภาพรวมสรุปของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นขอให้คุณมีจิตใจตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม ค่อนข้างที่จะใช้สติในการทำงานหรือในการใช้ชีวิตคุณก็จะประสบความสำเร็จและผ่านพ้นวิกฤตหรือเรื่องไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นกับการที่คุณใจด่วนใจเร็วก็อาจเป็นไปได้หากคุณมีความอดทนอดกลั้นและตั้งสติให้มากพอความสำเร็จในด้านต่างๆก็จะบังเกิดผลกับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ในเดือนสิงหาคมนี้